ครับวันนี้ก็มีปาร์ตี้เล็ก ๆ ที่บ้านนะครับ แล้วก็พี่เป้กำลังจะ unbox อาหารหมาดิวเลอร์ให้ทุกคนดู นี่เป็นคลิป unbox แล้วก็เป็นคลิปทำอาหารนะครับ
อ๋อเนี่ยหัน
นี่ดิวเลอร์ไม่ได้กินข้าวมาสามวันแล้วลืมสั่งอาหารให้แมวเหรอ
มาเล่นกับดิวเลอร์ใช่ไหม
แต่ตั้งแต่มีแต่ตั้งแต่มีมหาเฮงเนี่ย
แมวยังอยู่
ไม่มานะ
ไม่มาเลย
เอาพี่อธิบายหน่อยว่ามหาเฮงคืออะไรก่อน unbox อะ
มหาเฮงมหาเฮงเป็นคนในแก๊ง
แก๊ง
เริ่มจากคนที่ไม่มีตัวตนแต่ทุกวันนี้อยากให้เขามีตัวตนแล้ว
อันแน่ อันแน่เขาช่วยเราเยอะเนาะ
ใช่เขาทำให้เรานอนไม่หลับ
แต่ว่าเฮงเนี่ยเขาจะได้รับอ่าอาหารหรือว่าอะไรไหมหรือว่าไง
บุญ
เขาต้องการบุญ
เขาต้องเขาไม่ต้องการ แต่เราอยากให้
อ่า
เราไม่อยากให้เขาเป็นผีที่แบบ
เอ้าสรุปเขาเป็นผีเหรอพี่
เขาเป็นตอนนี้เขาเป็นคนในแก๊งแล้ว
อ่าเขาอาจจะเป็นแบบว่าเทพก็ได้นะพี่
ก่อน เขาเป็นเพื่อน
เขาเป็นเพื่อนเขาเป็นเพื่อนแล้ว
เฮ้ย ลั่นแล้วลั่นแล้ว เดี๋ยวไปเที่ยวบ้านพี่เป้หน่อยวันนี้
ตามสบาย
เย็ดเย่โอเค
มันเริ่มเลยเว้ย
รีวิว ทำไมทำไมถึงเลือกใช้ตัวนี้ เพราะว่า
แม็กซิม่าเหรอ
มันถูกครับ
มันมันถูกด้วยแล้วก็เอ่อ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับโฆษณานะ ใช้ JD Central แล้วมันได้ส่วนลดได้โค้ดเยอะครับ
นั่นแน่เดี๋ยวพี่เป้จะลองรีวิวกินให้ดูรสชาติ
เฮ้ย ทำไมคนละรุ่นน่ะ ที่ซื้อมามันเป็นตะเข็บเขียวอ่ะ ของปลอมมะเนี่ย
ฮะ
ไม่ก็เขียวเขียว
เอ้า
ของพี่ตะเข็บเขียวนะ เอารีวายรีรีวายยังตะเข็บม่วงเลย
เอ้า อันของ JD Central นี่เขามีของปลอมไหม
อาจจะไม่มีนะ เพราะเราซื้อจาก JD Central
อันนี้คือได้เนี่ยเหรอที่ของพี่เป็นสีเขียวเหรอ
ใช่ของพี่เป็นสีเขียว มันมีวิธีแกะนะ
นี่ถุงที่สองแล้วนะจริงๆของดิวเลอร์แต่ว่าไม่ได้สังเกตไง
วิธีแกะที่ถูกต้องอะ
จะดูเรื่องกัน
วิธีแกะ
ไม่กัด <laughs> เลียเฉย นึกว่าของกิน
วิธีแกะลูก แกะ ดึง ช่วยกันดึง
เราให้กินแล้ว
เฮ้ยดิวเลอร์รู้แล้ว ว่าเป็นของมัน อืมมัน
ของใคร
ข้างในมันจะเป็นซองๆ
อ๋อถุงแบ่งไว้
สองเพราะว่า
เออ มันก็จะง่าย
ถ้าเกิดว่ามันไม่แบ่งแบบเนี้ย มันจะชื้น
อ๋อนี่ถุงถุงละโลพี่ถุงละโลนะ
ถุงละโล
เฮ้ย ไม่เหมือนกัน อันนี้เม็ดใหญ่
เม็ดโคตรใหญ่อะ
อันเก่าเม็ดเล็กนั่นน่ะ
โตแล้วต้องกินเม็ดใหญ่
เอาละครับ เราก็มาดูกันดีกว่าว่าเขาเตรียมของอะไรกันบ้าง ณจุดจุดๆนี้นะครับ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ด สูตรนี้จะอร่อยนะ เพราะว่ามันอยู่ที่รสมือของเราที่หยิบผงชูรสแล้วก็โรยลงไป สวัสดีครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะครับ กับช่องลงลาวาบอยนะครับ วันนี้เราจะทำปลาเก๋า เก๋าเบาพวกเราเก๋าเบาอ๋อ น้ำแร่มิราเคิลนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันในคลิปเลยนะครับ
ใช่ครับน้ำแร่มิราเคิลครับ
ไปกัน อุ้ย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 แขนใหญ่อะเฮ้ยเดี๋ยวรีวิวกล้ามดีกว่า นี่เล่นเล่นที่ไหนครับเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้เล่นครับ
เล่นที่ไหนครับ
ตื่นมาก็เป็นแบบนี้เลย
ตื่นมาแล้วนี่กินเวย์ไหมครับเนี่ย
อะไรคือเว
กินเวย์ไหมครับ
อะไรคือเวฮะ
เวย์เวย์โปรตีนนะครับ
ไม่รู้จักครับ เคยได้กินแต่ตีนครับ ไม่เคยกินเวครับ
อ๋อ นี่กินตีนนะครับเนี่ย อ๋ออ่าเดี๋ยวมาดูกล้ามคนนี้ดีกว่านะครับเฮ้ย
ปลาครับปลาปลา
อันนี้เอากินปลาเหรอ
ได้ครับกินปลาปลาเก๋า
กินปลาแล้วกล้ามอย่างนี้เหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
นี่อันนี้คือกินเวย์หรือเปล่าครับ
ไม่ได้กินครับไม่ได้กินเลย
ไม่ได้กินเวย์กินแต่ปลา
ใช่ครับ ดมเอาครับเวดมเอา
อ๋อดม
ดมเว
ดมเวย์นะครับ แล้วจะกล้ามแบบนี้นะครับ
ดมมัน ดมมันจะเข้ากล้ามเนื้อไวกว่าครับ
อ๋อ ต้องดมเข้าไปเรียงกันเป็นแถวอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าปลาจะออกมาเป็นยังไงนะครับอ้าวพ่อครัวมาแล้ว
ปลา ปลาทำแล้วเหรอ
พ่อครัวชื่ออะไรครับ
ชื่อตั้มครับ
ตั้ม
ตั้มแมรี่
สามตั้ม
ตั้มแมรี่ส
เราหั่นแล้วเราต้มกันได้ไหม
โอ้ ไม่ได้
ต้องแรกใช่ไหม
มันมันก็ไม่ไม่อร่อยอ่ะ
เนื้อมันจะถ้าแข็งอยู่แล้วทำอาหารนี่เนื้อมันจะ
ยุ่ยใช่ไหม
เนื้อมันจะเละ
นี่เชฟตั้มก็ไม่ไม่ได้แช่น้ำจืดไว้ไงก็กลัวว่ามันจะไม่อร่อยอะ
ไม่ เราต้องเมื่อกี้ลืมเอาผึ่งลมไว้ ถ้าผึ่งลมมันจะละลายไวนะ
นี่ก็เป็นวัตถุดิบของเรานั่นก็คือปลาเก๋าสามพี่น้อง เชฟตั้มเป็นคนไปตกเองเลย อันนี้คือการเร่ง <laughs> การเร่งปฏิกิริยาทำให้มันละลายน้ำแข็งเร็วขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
ก็คือการ
เราต้อง ต้องใช้สูตรลับครับ
สูตรลับก็คือการเอาพัดลมเป่านั่นเอง เสียดายครับ ตรงนี้ยังไม่ละลายดี
จะลองกินซาซิมิไหมครับ
ตัวตัวนี้ได้เลือดออกยัง
ไม่ได้ไล่ครับ
งั้นงั้นไม่เป็นไร <laughs> กินลวกดีกว่า เออ ไอเก๋าแท้เก๋าเทียมที่ตั้มบอกนี่มันคือยังไงตั้ม
อ๋อ เก๋าเทียมก็คือมันเป็นเก๋าที่ผสมไงพี่ ก็คือที่เขาเลี้ยงกัน ส่วนมากมันมันจะมีสองสองสายพันธุ์ ก็จะมีเก๋าพันธุ์ผสมกับเก๋าแท้ เก๋าแท้
เก๋าอันเนี้ยอันเนี้ยคือเก๋าแท้
นี่คือเก๋าแท้ ตามันจะเขียว แต่นี้ตามันขุ่นแล้วมันดูลำบาก
อ๋อ แต่จริงๆมันจะสีเขียวเลยใช่ไหม
ถ้าเป็นเป็นนี้ ใช่ ถ้า
แล้วแล้วเก๋าเทียมมันจะเป็นยังไง
เก๋าเทียมตามันจะแดงครับ
ตามจะแดง
ใช่ มันจะผสมระหว่างปลาเก๋าแล้วก็ปลาหมอทะเล
อ๋อ มันเขาผสมเองเหรอ ข้ามสายพันธุ์เหรอ
ใช่
เลี้ยงแบบเลี้ยงกระชังเหรอ
ใช่แล้ว
แล้วเนื้อมันต่างกันขนาดไหน
ถ้าเป็นเก๋าแท้มันจะอร่อยกว่า แต่ว่าถ้า
อันเนี้ย อันเนี้ยคือเก๋าแท้อร่อยกว่า
ใช่
แต่ถ้าเก๋านั้นมันจะเนื้อเละๆใช่ปะ
เนื้อมันจะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
แต่อันเนี้ยคือเนื้อมันจะแน่นกว่า
ใช่ถ้า
พอเดี๋ยวเดี๋ยวพอลวกมารู้เลยมันจะจับเป็นเด้งๆ แต่ถ้าเกิดว่าเก๋าไม่แท้มันก็จะเละๆหน่อยฮะ นุ่มๆแบบ
ยิ่งยิ่งถ้าเป็นปลาหมอนะปลาหมอนี่สุดยอดแห่งความอร่อย
อืม ตอนนี้ก็มีทั้งนักกล้าม นักตกปลา แล้วก็นักรักนะครับ
นักนักเก
<laughs> กำลังช่วยกัน โอ้โห โคตรเถื่อนอ่ะ อันเนี้ยบอกเลย อันเนี้ยโอ้โหใช้แก้วทุบตะไคร้อ่ะ โอ้โห
สากไม่มีครับสากไม่มี
เฮ้ย ระวังไอ้เชลฟ์นี่กระแทกแตกลงไปนี่ทำไงเนี่ยซิงค์เนี่ย
สิงพัง
นี่ นักรัก นักรัก นักรักในตำนาน
รักทุกคนอ่ะเสียใจทุกคน
อ่ามองใครๆก็สวยไปหมด
ใช่กากับ
ตะไคร้
สำหรับคนที่ทำงานหนัก
ตะไคร้ใช่ไหม
ตะไคร้กับผมมาละ
อืม
สตรอเบอรี่มาก
สตรอเบอรี่เกาหลีทำไมรสชาติแบบนี้วะ
น้ำผลไม้เขาสีใสเนาะ
ถึงว่าคนเกาหลีกินกินผลไม้แล้วชอบไปเที่ยวในผับ
อ๋อพี่มันเกือบจะมันเกือบจะเขาเกือบจะรู้แล้วนะมันคืออะไร
อะไร
ฮะ
ไม่รู้
ทำไมต้องเข้าไปเที่ยวนะครับพี่ อ๋อเขากินน้ำผลไม้กัน
culture
อ๋อ เป็น culture อ๋อ
culture
นี่เรา run the culture นะครับ run เกาหลี culture นะครับ
ใครๆก็รู้ว่าเครื่องดื่มพวกนั้นมันไม่ดี
อืม เราจะไม่กิน ต้มยำหัวปลาเก๋านะครับผม ในที่สุดก็เสร็จแล้วหลังจากที่เรารอคอยกันมาถึง 5 ชั่วโมง ไม่ไม่เกี่ยวกับการเคี่ยวน้ำซุปนะ เกี่ยวกับการหาวัตถุดิบนี่แหละ
รอเชฟ
รอ
รอหาวัตถุดิบ
รอปลารอปลาละลาย
รอปลาละลายอีก 3 ชั่วโมงไม่ละลายอีก แต่ในที่สุดเราก็จะได้กินแล้ว เย้
ช้าช้าช้าได้ปลาเริ่มงาม
โอ้ yeah Oh yeah ดูดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวรอกินพร้อมกัน กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ที่ปั่นไปเมื่อ 5 ชั่วโมงที่แล้ว
น้ำจิ้มนะน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
อันเนี้ยเป็นการอ่าเขาเรียกว่าหมัก
คอแรปคอแรป
เป็นการหมักเพราะว่าเนี่ยเราทำมา 5 ชั่วโมงแล้วเราต้องพักทิ้งไว้ 5 ชั่วโมง
คอแรปวาซาบิ
แล้วมันก็จะโอเคนะครับ เราจะใส่วาซาบิเข้าไปด้วยนะครับ 1 ถ้วย เสร็จแล้วนะครับ นี่แล้ว ลองกินก่อนคนอื่นเลยแล้วกัน อืม
ยืนยืนยืนดูนี่น้ำมูกไม่ไหลเลย
จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด <laughs> เนื้อมันจะมีความแน่น เนื้อมีความแน่นแล้วก็หวาน อร่อยครับ อย่างที่ตั้มบอกอ่ะ ก็คือว่ามันต่างจากปลาเก๋าที่เป็นปลาเก๋าผสมสองสายพันธุ์เข้าด้วยกัน อันนี้คือปลาเก๋าแท้ เนื้อมันจะแน่นกว่า ก็คือจริง ๆ ถ้าเกิดปลาเก๋าอีกอันนึงมันก็อาจจะอร่อยก็ได้ แต่ว่าอันเนี้ยมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เป็น texture อีกแบบหนึ่งก็คือหลากหลาย แต่ว่ามันมันสดด้วยครับ <coughs> แล้วก็เนื้อมันเนื้อมันแน่น เนื้อมันเด้ง เนื้อมันนุ่มกำลังพอดีเลย อร่อยมาก อร่อยมาก เดี๋ยวลองจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ไม่มีวาซาบินะอืม อืม
เมนูนี้
ปลาเก๋า แสนอร่อย เพราะเชฟตั้มผู้นี้นี่เอง
ถ้าเป็นร้านอาหารนี้ลูกค้าน่าจะ
ตาย
โมโห ไม่ได้แดกสักที
ลูกค้า ลูกค้านี่ถ้าถ้าแต่งงานกันแบบไปนั่งรออะแต่งงานกันใหม่ๆนี่ฟ้องหย่ากันเลยอะ
ใช้เวลากี่ชั่วโมงในการทำน้ำยำ
ห้าชั่วโมงอะอ่ะชิมชิมลองชิม
เนื้อปลาจิ้มเลยนะ
เอาทำไมใส่น้ำจิ้มนะน่ะ
แต่แม่งกูทำมานี่กูทำเอง
จิ้มนี้ก็ไม่ได้ใส่น้ำตาลนี่พี่
อืมใส่เยอะก็หวาน
อืม
อร่อย เนื้อปลามันดึบๆดีหนังก็อร่อยยำยำ
ไหนเขาไม่เห็นนิ้วอะเฮ้ยโหเอ็นขึ้นเลยอะ
อร่อยอร่อย
กินแล้วลีนเลยเนี่ยกล้ามขึ้นเลยเนี่ย
กินแล้วกล้ามขึ้นเลย
อ่ะไหนเชฟเชฟลองชิมฝีมือตัวเองก่อนว่ามันเป็นไง
อันอันอันน้ำจิ้มมีสองแบบเหรอ
เฮ้ยอันนี้วาซาบิ
อันอันนี้อันนี้เอออันนี้ใส่วาซาบิ
ขอลองแบบใส่วาซาบิก่อนวับเขาให้ อือหือเนื้อเด้งๆเลยครับ เนื้อเด้งๆเลยครับ
ไม่นิ้วนิ้วอะเด้ง
อ๋อเนื้อเด้งๆเลยครับ
อ่า
อือหือ
อันนี้ไม่เผ็ด อันนี้คือเผ็ดใช่ป่ะ
สุดยอดครับ เนื้อแม่งสุดอะลองดูพี่เป้
อ่ะพี่เป้พี่เป้พี่เป้ใช้น้ำจิ้มตัวไหนครับ
เอาแบบ อันนี้วาซาบิป่ะ
อ่าวาซาบิ
ใช่
เป็นซีฟู้ดวาซาบิ อ่ะ
มีผักด้วย
ทดสอบ
ชิมของนี้สิ
อืมปลามันโคตรดีอ่ะ
ขาวไหมไม่ขาวเลยนะ
ไม่คาวเลย
ไม่คาวเลยใช่ ไม่คาวเลยแล้วก็เนื้อเนื้อ
นี่เราจะมาลอง
ไม่รู้สึกว่ากินปลาด้วยซ้ำ
เนื้อมันเด้งอ่ะ เนื้อมันฟูมันเด้งอ่ะ ปกติ
น้ำมันร้อนๆเค็ม
ปกติพี่เป้ไม่ไม่กินปลาต้มใช่ปะ
ไม่ค่อยชอบ
อืม
แต่อันนี้อันนี้คือง่ายเลยอะโอเคเลยฮะ
ใช่ ไม่ค่อยชอบปลาต้มมันเหม็น
อันนี้ไม่มีความเหม็นเลย
นี่เราจะลอง
โอเคไงขอตัวไปกินแล้วนะครับ
ต้มยำ
เอ้ย เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งต้มยำ
ต้มยำต้มยำ
อ่าต้องต้องให้ต้องให้เชฟให้เชฟลองคนเดียวพอละ ต้มยำก็โอ้
มี
อันนี้อันนี้คืออะไรเนี่ย
กินกับผักขึ้นช่ายอร่อยนะ
พุงปลาเก๋าครับ
พุงปลาเก๋ากินได้ด้วย
ใช่ สุด
สุดๆ อืม
ๆ โอ้โห อือหือ ร้อนครับ โคตรเด็ดครับ บอกเลยแซ่บมาก
เด็ดเด็ดเพราะว่าใส่ผงชูรสใช่ไหม
อืม ไม่ใช่ครับ
เด็ด
ใส่กัญชาครับเอ้ยไม่ใช่ครับ
เฮ้ย โอ้นี่ถ้าใส่กัญชานี่ตอนนี้แห้งหมดแล้วเนี่ย
น้ำมันไหล
ยังไงขอตัวไปกินก่อนนะครับ โอเค ยังไงครับ ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด
กดไลค์ครับ
กดแชร์ด้วยครับ
กด Subscribe นะ
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย